ลูกค้าในกลุ่มของที่ติดแท็กซิ่งนะครับ ที่ออกรถที่อื่นไม่ได้นะครับ บอกได้เลยนะครับ มาหาเฮีย ออกได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะติดมา ห้าสิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสเท่านั้นนะ ข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดแท็กซิ่งนะครับ ลูกค้าในกลุ่มของที่ติดแท็กซิ่งนะครับ ที่ออกรถที่อื่นไม่ได้นะครับ บอกได้เลยนะครับ มาหาเฮีย ออกได้แน่นอนนะครับ ขอเพียงลูกค้านะครับ ที่อยู่ในกลุ่มพนักงานนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มพนักงานของ บริษัทนะครับ รับเงินผ่านบัญชีชัดเจนนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ติดแท็กซิ่งมาซื้อรถกับเฮียได้เลยนะครับ ถ้าคำนวณรายได้แล้วพอนะครับ ก็ไม่ต้องดาวน์นะครับ หก บาทออกรถได้เลยเหมือนกันนะครับ ในกลุ่มที่ ติดแท็กซิ่งนะครับ ส่วนคนที่เป็นอาชีพอิสระแล้วติดแท็กซิ่งนะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงครับ อันนี้อาจจะต้องกล่าวถึงเอกสาร เยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในกลุ่มนี้ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะครับ ให้ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ออกได้นะครับ ในกลุ่มอาชีพอิสระแล้วติดแท็กซิ่งนะครับ อันนี้พูดถึงในกลุ่มที่ติดแท็กซิ่งแล้วก็ไม่มีประวัตินะครับ ไม่มีประวัติเครดิต ส่วนลูกค้าที่ติดแท็กซิ่งแต่เคยมีประวัติเครดิตที่ดีมานะครับ อันนี้ออกได้ชัวร์อยู่แล้วนะครับ ทุกอาชีพออกได้หมดนะครับ แต่ ในกลุ่มที่เฮียพูดกลุ่มแรกนะครับ เป็นพนักงานบริษัทแล้วติดแท็กซิ่งนะครับ ไม่มีประวัตินะครับ อันนี้ซื้อที่ไหนไม่ได้มาหาเฮียได้เลยนะครับ ตอนนี้เฮียมีไฟแนนซ์รองรับให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกลุ่มที่ติดแท็กซิ่งนะครับ ไม่ว่าจะติดมา ห้าสิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งนะครับ ได้หมดนะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับ ใครติดแท็กซิ่งรีบทักมาด่วนๆนะครับ ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นนี้จะอยู่ได้นานไหมนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์ที่รองรับก็ไม่ใช่ว่าทุกไฟแนนซ์จะรับนะครับ ในกลุ่มนี้ ขอให้ลูกค้ารีบทักมานะครับ ใครที่ประสบปัญหาแบบนี้ก่อนนะครับ ใครที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ รีบทักมาด่วนๆนะครับ ที่ Ae Autocar นะครับ สวยครบจบที่เรานะครับ จัดให้ได้ เต็มระบบนะครับ บอกได้เลย มาเจอเฮียแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนครับ สวัสดีครับ